มาดูกันแบบระทึกเลยทีเดียวนะครับคู่แรกติดตามชมกันต่อนะครับยกที่สามเพชรนฤมลกับจงสนั่น
อ่ะไปกันต่อครับแฟนๆครับต้องขยับแล้วครับทั้งคู่ยกแรกคู่แรกก็ใส่กันเลยยกนี้คู่นี้เดินทางมาถึงยกที่สามแล้วนะครับ แม่รูปร่างปราดเปรียวทีเดียวสูงจริงๆครับฝ่ายแดง เพชรนฤมล เดี๋ยวดูครับสูงแล้วโยกเยกโดนแล้วยางจะซึมหรือเปล่าพยายามจะสับล่างครับจงสนั่น ขยับสับไปเรื่อยเอาครับค่อยๆเลาะไปโอ้
เอ้ยอ่ะโอ้โอ้ย
ย โอ้โห เรียบร้อยเลยครับ โอ้ยโดนอะไรครับโดนขาหรือโดนลำตัวครับดูยังไม่ชันชัดเลยนะครับ พี่หมอคณิตพุ่งปราดขึ้นไปแล้ว โอ้ยไปเลยครับน่าจะขาแล้วก็ลำตัวครับไวมากครับเดี๋ยวชูมือก่อนนะครับขอภาพช้าครับ ขอชัดๆหลายๆมุมหน่อยครับโดนอะไรครับคุณพิเชษฐ์
เอาละครับก็ชัยชนะตกเป็นของจงสนั่นโรงเรียนกีฬาโคราชครับ ชนะน็อกไปในยกที่สามนะครับ น่ะยังจุกอยู่นะครับน่าจะเป็นจุกนะครับฮีจุกครับนี่ก็โอ้ย้
โอ ย
ตบด้วยฮุกซ้ายก่อนอ่ะดูชัดๆครับลงล่างต้นโอ้โห้
ต้นขาโอ ลูกหนูลูกหนูลูกหนู
ต้นขาขวาครับโอ
อ่าลูกหนูขึ้นเล้ยครับกล้ามเนื้อเป็นกระจุกนะครับนี่ครับภาษานักกีฬา
แล้วจะ แล้วมีอาวุธตามไหมโอ้โห
โอ้โห มีตัดซ้ายด้วยคุณพิเชษเดี๋ยวดูนะ
โอ้โหลูกหนูขึ้นเลยครับ
เออ
แม่วิ่งเลยนะ
แม่ขยับหลอกนะครับเหมือนจะเตะขวาแต่เป็นเตะซ้ายนะครับแล้ว ขาขวาของ เพชรนฤมลนั้นยืนแบบไม่เต็มฝ่าเท้าครับโอ้โหเจ็บเลยครับ
แล้วก็ แล้วนี่จังหวะ
นี่ครับแล้วตัดซ้ายนะครับปังเข้าไปครับ
อืม
โอ้โหดูครับ